ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ SPY ค่ะ โอเค วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมารีวิวหนังกันค่ะ ใช่ วันนี้มาแปลกนะคะ ไม่ได้มารีวิวหนังสือ แต่ว่ามารีวิวหนังนะคะ แต่มันก็ยังไม่หลุดคอนเซปต์หนังสือไปขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆ หนังเรื่องนี้มันก็สร้างมาจากหนังสือด้วยแหละ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงวันหยุดยาวใช่ไหมคะ เป็นแบบสงกรานต์ ทุกคนก็จะอยู่บ้านกับครอบครัว ใช้เวลากับครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เราได้ไปดูซีรีส์เรื่องนึงมา แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์ที่ดีมากเลย แล้วก็มันเหมาะกับการนั่งดูแบบนั่งดูด้วยกันทั้งครอบครัว อารมณ์แบบช่วง Happy Family Time ของ Mono 29 อะค่ะ เรื่องนี้คือเด็กก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูแล้วก็สนุกเหมือนกันนะคะ คือมันแบบนั่นแหละมันสนุกมากนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนฟังเนาะ วันนี้ก็คือ1เรื่องถ้วนเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้พูดไม่ชัดขออภัยด้วยนะคะ เป็นร้อนใน ซึ่งเรื่องที่เราจะเอามารีวิววันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง The Mysterious Benedict Society ค่ะ อันนี้คือชื่อซีรีส์นะคะ ซึ่งนิยายเนี่ยก็คือชื่อนี้เหมือนกันนะ เรื่องนี้นะคะก็ว่าด้วยเรื่องของ Mr. Benedict นะคะ Mr. Benedict นะคะได้ทำการฟอร์มทีมค่ะ ฟอร์มทีมเด็กทั้งหมด 4 คน เขาต้องการให้เด็ก 4 คนนี้นะคะ ไปเป็นฮีโร่ในการกู้โลกค่ะ ตอนนี้โลกอยู่ในสภาวะฉุกเฉินนะคะ เขาไปค้นพบมาว่ามันมีคลื่นอะไรบางอย่างที่ถูกปล่อยออกมา แล้วมันทำให้คนบนโลกเนี่ยรู้สึกไม่ดี คือมันเป็นคลื่นคำพูดอะไรบางอย่างที่คนปกติหูเราจะไม่ได้ยินนะคะ แต่เราจะรู้สึกได้ว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องที่ดีอะแล้วคือถ้ามันไปอย่างนี้เรื่อยๆ worst case ก็คือมันจะสามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้นะคะ Mr. Benedict ก็ไปรู้มาอีกนะคะว่าไอ้คลื่นนี้เนี่ยมันถูกส่งมาจากเกาะเกาะหนึ่งค่ะ แล้วเกาะนี้ก็มีโรงเรียนตั้งอยู่ด้วยนะคะ Mr. Benedict นะคะ ก็เลยต้องการจะส่งเด็กเนาะไปเป็น spy เข้าไปสืบว่าใครเป็นตัวการ ใครเป็นคนเริ่มต้น แล้วข้างในมันมีกระบวนการอะไรบ้าง ก็เลยเป็นที่มาที่คุณเบเนดิกนะคะ ตามหาเด็ก แล้วก็ฟอร์มวงเป็นเด็กทั้งหมด 4 คนค่ะ คนแรกก็คือเป็นเด็กแบบตัวละครเอกเลย ชื่อว่าเรนี่ เรนี่เนี่ยเป็นเด็กกำพร้าที่ฉลาดแล้วก็ค่อนข้างมีไหวพริบนะคะ ตัวเรนี่ก็คือแบบอ่านหนังสือห้องสมุดมาทุกเล่มแล้ว คนที่2นะคะ ชื่อว่าสติกกี้ สติกกี้เนี่ยเป็นเด็กที่ความจำดีมาก แล้วก็ฉลาดมากเหมือนกัน เป็นคนที่ความจำดีมาก คือเหมือนแบบเห็นอะไรก็คือจำได้หมดเลย ก็เลยเป็นที่มาของชื่อสติกกี้นะคะ ประมาณว่าแบบทุกอย่างที่ไปเห็นมา มันแบบ stick อยู่ในหัว คนที่3นะคะคือเคท เคทเนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงแบบออกแนวแมนแมนลุยๆหน่อย เคทเคยทำงานที่ circus นะคะ ก็คือโรงละครสัตว์ นางก็จะมีความแบบกล้าบ้าบิน และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเคทเลยก็คือเคทเขาจะพก bucket นะคะ ก็คือถังเป็นแบบ red bucket ติดตัวเอาไว้ตลอด ซึ่งใน bucket เนี่ยมันก็จะมีพวกแบบอุปกรณ์เบ็ดเตล็ด พวกแบบเชือก หรือว่าอาวุธเล็กๆ มีมีดพับอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนคนสุดท้ายนะคะก็คือคอนสแตนซ์ คอนสแตนซ์เนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงที่แบบขี้วีนอะ <laughs> คือจะเป็นคนที่อารมณ์เสียมากที่สุด แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ย คอนสแตนซ์เป็นเด็กที่อายุน้อยสุดในทีมนะคะ คืออันเนี้ยเป็นอันนึงที่เราตกใจมาก คือเราไม่รู้ว่าในหนังอะ คอนสแตนซ์อายุเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในหนังสือที่เราไปอ่านอะ คอนสแตนซ์อายุ 2 ขวบ ค่ะ2 ขวบฮัลโหล2 ขวบแบบ <laughs> 2 ขวบ เด็กทั้ง 4 คนนี้นะคะ จริงๆก็คือมี skill ที่หลากหลายมาก แล้วก็เป็น 4 คนที่เหมาะสมที่จะมาทำภารกิจกู้โลกนะคะ อย่างแรกที่เราชอบมากๆเลยในเรื่องนี้คือมันเป็น scene แรกๆค่ะ คือก่อนที่มันจะฟอร์มวงได้ฟอร์มวง คือก่อนที่เขาจะฟอร์มทีมได้ มันก็จะต้องมีการคัดเลือกใช่ไหมคะ มีการสอบเข้า
โอเค ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ คือทุกคนที่ฟังมาตรงนี้เนี่ยอาจจะสงสัยว่าผู้ปกครองของเด็กเนี่ยเขาจะยอมให้มาสอบหรอ คือแบบเขาคงไม่ซื้ออะถ้าเราจะบอกว่าเราต้องการเด็กของทุกคนนะคะมากู้โลก <laughs> ก็น่าจะไม่มีใครเชื่อนะคะ การสอบครั้งนี้ก็เลยเป็นการแบบโมขึ้นมาว่าใครที่สอบข้อสอบนี้นะคะ จะได้ไปเข้ามหาลัยดังของเมืองนะคะ ก็เลยมีเด็กหลายคนเข้ามาสอบเต็มไปหมดเลยค่ะ
ทีนี้ข้อสอบที่จัดสอบเนี่ยมันเป็นข้อสอบที่แบบแหวกแนวมาก คือมันไม่ได้วัดแค่ IQ แต่มันวัด EQ ด้วย อันนี้ไม่ได้ spoil นะคะ เพราะมันเป็นช่วงแรกๆของเรื่องเลย ยกตัวอย่างก็คือโจทย์แรกเปิดขึ้นมามันคือโจทย์รถไฟนะคะ คือเราว่าใครที่อยู่ประมาณม.ต้นน่ะ น่าจะได้เจอโจทย์นี้นะคะ เป็นโจทย์ฟิสิกส์ ก็คือแบบรถไฟ 2 ขบวนกำลังจะมาชนกันระยะห่างเท่านี้ในเวลาเท่านี้ควรจะเป็นความเร็วเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นบทการเคลื่อนที่ ซึ่งแบบเราอะเจอโจทย์นี้ตอนม.3 แต่ก็คือในเรื่องอะเรนนี่ตอบคำถามนี้ได้ ซึ่งเรนนี่แบบน่าจะเป็นเด็กประถมอะนอกจากทดสอบ IQ นะคะ ก็มีพวก EQ ด้วย มันจะมีอีกโจทย์หนึ่งก็คือมันจะเป็นห้องนะคะ แล้วก็จะยืนตรงนี้คือสิ้นสุดคือตรงนี้นะคะ เป็นอีกฟากหนึ่งของห้อง โจทย์ก็คือให้เดินจากตรงนี้ไปจนถึงอีกฟากของห้องนะคะ โดยห้ามเหยียบสี่เหลี่ยมที่อยู่ที่พื้น โจทย์ก็คือมีแค่นี้เลยนะคะ ฉะนั้นวิธีการของเด็กแต่ละคนอ่ะ มันก็คือมีได้หลายแบบมาก สิ่งนี้มันก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าปัญหาหนึ่งปัญหามันสามารถแก้ไขได้หลายแบบ แล้วเด็กแต่ละคนก็มีสไตล์การแก้ปัญหาเป็นของตัวเอง คือแบบเราชอบตั้งแต่ซีนสอบเข้า เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่สนุกมากนะคะ เป็นแนวผจญภัย adventure เลย แล้วก็จะมีความแบบแอคชั่นนิดๆหน่อยๆ ได้เห็นเด็กๆแก้ไขปัญหาเชาวน์ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับเราที่แบบยังเป็นเด็ก ยังเป็นเด็กอยู่ไหมก็ยังเป็นเด็กอยู่ เรารู้สึกว่ามันสนุกอะคือแบบโจทย์ปัญหาที่พวกเขาไปเจอมันไม่ได้ยากมากขนาดนั้น แต่มันก็ทำให้เราได้ขบคิดได้เหมือนกัน เรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เด็กก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูได้ คือดูแล้วก็น่าจะ enjoy ทุกเพศทุกวัยเลย อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้จากเรื่องนี้นะคะ คือเรื่องนี้เขาปลูกฝังให้เราอะกล้ามากขึ้น เรารู้สึกว่าหนังอะอยากให้เด็กในปัจจุบันอะมีความกล้ามากขึ้น คิดนอกกรอบมากขึ้น แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น หนังเรื่องนี้สร้างกำลังใจอย่างหนึ่งให้กับเราว่าแบบเราเองก็สามารถช่วยโลกได้เหมือนกัน คือในเรื่องอะมิสเตอร์เบเนดิกเขาจะย้ำกับเด็กเขาบ่อยมากว่า ภารกิจนี้เขาไม่สามารถทำเองได้ คนที่ทำได้มีเพียงแค่พวกเขาก็คือเด็กเท่านั้น มันทำให้เด็กที่ดูมีกำลังใจว่าแบบเฮ้ยเด็กอย่างเราอ่ะก็ทำได้นะ ก็สามารถช่วยเหลือโลกได้เหมือนกัน
เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เราลืมพูดไปก็คือเรื่องของนักแสดงค่ะ ปกติแบบรีวิวแต่หนังสือมันไม่ต้องพูดถึงนักแสดงใช่ไหม คือเรื่องนี้นักแสดงดีมากเลยนะ คือมิสเตอร์เบเนดิกนะคะ เล่นโดยโทนี่เฮล แล้วคือโทนี่เฮลแบบเก่งมาก พูดนิดหนึ่งก็คือโทนี่เฮลนะคะ เขาต้องเล่นเป็น 2 ตัวละคร ก็คือในเรื่องมิสเตอร์เบเนดิกมีฝาแฝดนั่นเอง ก็คือเขาต้องเล่นเป็น 2 ตัวละครนะคะ แล้วคือเขาเก่งมาก เพราะว่า 2 ตัวละครเนี้ยนิสัยแบบต่างกันมากอะเขาเล่นออกมาได้ดีจนเราก็งงว่าแบบเออ นี่คือคนเดียวกันหรือเปล่าส่วนนักแสดงเด็กก็คือเก่งอยู่แล้วนะคะ ชอบคอนสแตนซ์มาก มีความแบบ ขี้วีนะชอบนาง อีกอย่างที่ต้องพูดถึงนะคะ ก็คือเรื่อง setting แล้วก็ฉากต่างๆ คือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบโลกปัจจุบันอะคือมันจะย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะคะ ยุคแบบยุคกี่ศูนย์ก็ไม่รู้อะแล้วก็คือเมืองหรือ setting ฉากต่างๆ หรือว่าแบบชุดที่ตัวละครใส่ก็คือสวยสวยทุกอย่างเลยค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมด 8 ตอนนะคะ สั้นๆเลย ตอนเราดูก็คือแบบดูจบรวดเดียววันเดียวจบเลยค่ะ สามารถไปดูได้ที่ Disney Plus Hotstar นะคะ ขอแตะอีกนิดนึงนะคะทุกคน คือหลังจากที่เราไปดูหนังมาแล้ว เราก็แบบติดใจอะสนุกมาก ทีนี้เขากำลังจะทำซีซั่น2นะคะ แต่เรารอไม่ได้ ก็เลยไปเอาหนังสือมาอ่านก่อน คือตัวหนังสือเองเนี่ยมันก็มีภาคต่อหลายเล่มเลย น่าจะประมาณ 4-5 เล่มนะคะ อันนี้เราก็ไปยืมมาอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเล่ม 2 ค่ะทุกคน เรื่องย่อของซีซั่น2เนี่ยก็คือเหมือนมิสเตอร์เบเนดิกเนี่ยเขาจัดทริปให้กับเด็กๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมิสเตอร์เบเนดิกเขาหายตัวไป คือเหมือนโดนจับตัวไป เด็กทั้ง 4 คนก็เลยต้องออกเดินทางนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยมิสเตอร์เบเนดิกตอนนี้ยังอ่านไม่จบนะคะ แต่ว่าคร่าวๆคือสนุกมาก แล้วก็อ่านง่ายมากๆ คือจริงๆมันเป็นหนังสือสำหรับแบบ เด็กอะคือมันเป็นแบบ for age 7 to 12 years นะคะ แต่ก็คือเรา 15 แล้ว เราว่ามันเป็นอีกเล่มที่อ่านง่ายมากๆเลย แต่ว่ามันก็จะมีคำศัพท์บางคำที่น่าสนใจ เล่มนี้ก็คือจะได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษบางคำไปด้วย แล้วก็อันนี้นะคะ เล่ม 3 ยังไม่ได้อ่านเลยนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือหนังที่เราคัดมา เป็นหนังที่เหมาะกับการนั่งดูกับครอบครัวมากๆ ใครที่ดูหนังแล้วแล้วรู้สึกอินอยากจะไปอ่านเวอร์ชันหนังสือ ก็สามารถไปอ่านหนังสือได้นะคะ คลิปนี้มันก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะปกติเราไม่ค่อยได้รีวิวหนังเลย เอาเป็นว่าก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย